สวัสดีครับเพชรภูไทยโอ้โหหายไปนานแค่ไหนเนี่ย
ครับผม ก็ปีกว่าครับ
ปีกว่าหายไปทำอะไรมา
ก็ตอนแรกพักเจ็บจมูกครับ แล้วทีนี้พอซ้อมพอได้ไปลงนวมแล้วมันยังแบบ เสียวๆอยู่ครับ
แล้ววันนี้พูดถึงลูกเกมหน่อยครับ3ยกแรกเกิดอะไรขึ้น
ก็
โดนอะไร
ผมยังไม่ค่อยกล้าออกอาวุธครับ
อืม
ว่าหยุดนานครับก็รอฟันอยู่ รอพี่เขาเผลอด้วย
แล้วช่วงยกสี่จุดเปลี่ยนเกมเลยจุดไหนเลยวันนี้
ก็มีลูกดักแล้วพี่เขาน่าจะออกอาการอึดๆแล้วก็รู้ว่าคุมเกมได้
เขาเริ่มยุบ
ใช่ครับ
ยกสุดท้ายก็สบายคุมเกม
ครับ
วันนี้โดยรวมพอใจผลงานไหมครับ
ก็ยังไม่พอใจเท่าไหร่ครับถ้าได้ไฟหน้าก็จะดีขึ้นกว่านี้ครับ
จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปแก้ไขเลยในวันนี้
ก็ยังเก็บอาวุธไม่ค่อยดีครับ เพราะว่ามันหยุดนานแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นอาวุธเขา
ผู้ชกคนนี้ชกยากไหม
ก็ช่วงต้นๆพี่เขามาน่ากลัวครับเพราะเขาเดินเบียดเราเรื่อย
น้องกลับมาภาคนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ๆก็ช่วงนี้ประมาณ50ร่างกายประมาณ 50%
ไฟนี้ 50%เอง
ใช่ครับ
แล้วเรื่องของน้ำหนักวันนี้เราต่อย140 ปอนด์เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ ร่างกาย มันถามว่าซ้อมเต็มที่ไหมซ้อมเต็มที่ครับ แต่ว่า เรายังไม่ได้ขยับต่อยยังไม่ได้ลดน้ำหนัก มันก็จะอืดๆ
ถ้าเกิดในไฟต์ต่อไปคิดว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดที่เราจะต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ดีครับ
ก็ถ้าชั่งข้ามวันก็135ถึง138ได้ แต่ถ้าต่อย ชั่งวันต่อยวันก็ ขอสัก140
ก็ยืนพื้นที่140
ครับ
กลับมาภาคนี้ตั้งเป้าแบบไหนยังไงครับ
ก็ตั้งใจมากครับ เพราะว่ามีลูกชายแฟนท้องได้8 เดือนครับ
โอ้ได้8 เดือนแล้ว
ใช่ครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับผมอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับผม
ก็ฝากแฟนมวยแล้วก็ FC ด้วยครับ ก็ไฟต์นี้ตั้งใจมากกลับมาเต็มที่แน่นอน
น้องชายยินดีด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ